สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ดาวมีต้นไม้เล็กๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ วันนี้ดาวเดินดูรอบริมสระที่บ้านนะคะ เจอดอกไม้ดอกนี้ขึ้นเต็มริมขอบสระบ้านของดาวเลย มองดูแล้วเป็นสวยงามมากค่ะเพื่อนๆก็เลยอยากรู้อยากเห็นว่าเออดอกอะไรปกติดาวจะไม่เคยเห็นต้นนี้ขึ้น แต่ว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยค่ะ หน้าหนาวช่วงหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย ช่วงธันวามกราดาวจะเห็นดอกเนี่ยขึ้นเต็มขอบสระที่บ้านดาวเลย ตอนแรกดาวก็คิดว่าเป็นดอกไม้ฝรั่ง เพราะว่าด้วยความจิ๋วๆน่ารักน่ารักของเขาเนี่ยแบบสีม่วงๆแล้วปกคลุมตรงพื้นขอบสระนะคะ สวยมากเพื่อนๆถ่ายรูปออกมาแบบงงละลานตามากเลย ก็เลยไปค้นคว้าดูอ้าวที่แท้เขาเป็นผักค่ะเพื่อนๆต้นนี้เขาชื่อว่าผักกะเดี่ยงหรือกระเดี่ยงนะคะ ชื่อก็ออกแนวแบบนะแล้วก็อีกชื่อหนึ่งบางคนก็จะเรียกว่าปอผี ฟังดูน่ากลัวเนาะแต่ว่ามันไม่ได้เข้ากับหน้าตาของเขาเลยหน้าตาเขาจิ้มลิ้มน่ารักดอกเล็กๆม่วงๆเต็มไปหมด แล้วก็บางทีก็เรียกว่าดีเอียนดีหรือบีก็ได้นะคะ เพราะคนอีสานจะเรียกไอ้ที่ขมๆนี่รสชาติขมๆจะเรียกว่าบีเนาะหรือเราเรียกดี อะไรก็แล้วแต่ที่มันขึ้นต้นด้วยคำว่าดีๆเนี่ยมันจะมีรสชาติขมค่ะ ต้นไม้ต้นนี้เหมือนกันดีเอียนหรือดีปลาไหลนะคะ เพื่อนๆเขาก็เรียกเหมือนกัน ตัวนี้นะคะเนี่ยออกดอกบาน ลักษณะต้นเขาเป็นเครือๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะดาวเปิดให้ดู มันจะขึ้นคุมดินเลื้อยไปทั่ว แล้วตรงตามข้อๆเนี่ยก็จะมีรากขึ้นกับเพื่อนๆ พูดถึงถ้าเราดึงไปปลูกก็น่าจะขึ้น แต่อันนี้เขาขึ้นตามธรรมชาติ มันมากับฝนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาจากกับดินกับอะไรเนี้ยเขาชอบอยู่กับที่ชื้นๆค่ะ อยู่ตามหนองน้ำ อยู่ตามขอบสระ อยู่ตามนาข้าวอย่างเงี้ยค่ะ หลังเก็บเกี่ยวเราจะเจอต้นพวกนี้ เขาบอกว่าต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ที่แบบว่ามีประโยชน์ค่ะ เพื่อนๆ จัดเป็นผักชนิดหนึ่ง รสชาติก็ตามที่บอกชื่อเลยค่ะ ชื่อ B หรือ D เนี่ยมันจะทำให้ขมเนาะ กินเข้าไปก็จะรสชาติดาวลองชิมมาแล้วค่ะ เราเด็ดยอดแล้วก็ไปล้าง เคี้ยวๆดูมันจะขม ขมไม่มากค่ะเพื่อนๆ ถ้าเทียบกับสะเดาก็ไม่เท่าสะเดา แต่มันจะขมแบบละมุนละไมอยู่นะ <laughs> คือไม่ขมจี๊ดจ๊าดนะคะ ไม่ขมปีเนาะ แต่ก็ขมแบบนัวๆอยู่ ไม่แรง ขมไม่แรงค่ะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปปลูกคลุมดินหรืออะไรอย่างนี้ดาวว่ามันน่าจะสวยมากๆเลย ดูลักษณะดอกเพื่อนๆชัดๆ พอมีดอกแล้วนะ เขาก็จะมีผลตามมาเนาะ ช่วงนี้บางต้นนะมันจะเริ่มแห้งแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ย พอแห้งแล้วก็จะมีไอ้เม็ดของเขาอยู่ในกระเปาะกระเปาะกลมๆที่เพื่อนเห็นเนี่ย ก็จะมีเม็ดเยอะๆเลยอยู่ในนั้นนะคะ เป็นลักษณะพืชคลุมดิน เขาจะเกิดเนี่ย เขาจะเกิดตามช่วงนี้แหละ เหมือนกับผักกระแยงอะค่ะ ขึ้นมาช่วงหน้าฝนแล้วก็หายไป นี่ดาวลอง ดาวก็ดึงไอ้ที่มันแก่ๆขึ้นมาให้เพื่อนๆดู ลักษณะยากรากมันทอดยาวยาวๆไปเหมือนปลาไหลหรือเปล่าเนี่ยรากมันก็เป็นยาวๆแง่งๆนี่ดาวก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ประโยชน์ของต้นนี้ก็เยอะนะคะ เพื่อนๆเป็นต้นไม้เป็นสมุนไพรด้วยก็ว่าได้นะลักษณะแตกแยกออกไปคลุมดินสวยๆแบบนี้ ต้นนี้นะคนอีสานนะคะ ก็จะนำมาดื่มเอาไปต้มแก้ตาฟางค่ะ แต่ตำรับยาไทยนู่นนี่เขาก็มีสรรพคุณเยอะนะคะ ดาวอ่านดูยาตำราบำรุงหัวใจบำรุงตับ แก้ไข้มาลาเรียนู่นนี่นั่น แต่เรื่องของยาดาวก็ไม่ได้ชำนาญนะคะ ก็ถ้าจะทานก็ต้องศึกษาดูข้อมูลดีๆ จากผู้รู้เนาะแต่ว่าที่รู้ๆเนี่ยประโยชน์เขาก็มีเยอะค่ะเพื่อนๆ แต่ดาวว่าสำหรับดาวแล้วดาวก็จะปลูกไว้ประดับคลุมดินก็สวยงามดี ดาวก็จะรื้อๆถอนๆแล้วก็เอามาปลูกใส่กระถางแล้วก็ลงแปลงให้สวย เพราะว่าดาวคิดว่าเป็นต้นไม้คลุมดินแล้วก็ประดับสวยมากๆเลยดอกของเขาออกม่วงๆพาสเทลสีสวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะสรรพคุณของยาอันนี้ก็สุดยอดเลยนะบำรุงหลายอย่างปลูกไว้ก็ดีนะคะเพื่อนๆเผื่อไปเจอที่ไหนเพื่อนๆก็จะสามารถรู้ว่าเออนี่มันเป็นผักนะเป็นยาได้ด้วยค่ะเขาบอกว่าเอาไปพอกฆ่าเชื้อและสมานแผลพุพองได้ด้วยนะเนี่ยนี่เลยเพื่อนๆนะถ้าไปเจอคราวหน้าคงจะรู้กันแล้วเนอะว่าต้นนี้มันชื่ออะไรเหมือนกันเลย ดาวก็ได้เห็นเพราะว่ามันขึ้นที่บ้านดาวมันสวยเหลือเกินก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ